เฮ็ดเอื้อยอ้ายเพิ่นอยู่บ่เถิง
เอา มื้อนี้ช่องร้านเจริญกลอนขอนแก่นเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศพามากินกับข้าวร้านลาบครับ พามากินกับข้าวร้านลาบครับ อาหารหลากหลายอย่าง อันนี้เป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาครับ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่าวมีเด้อ
ครับ ครับบ่าวพามี
บ่าวพามี
ครับผม อันนี้มันยังก่อนเนี่ย
ฝาก
เท่าไร
เออใช่
สาวไลอันนี้สาวกึม
ครับผม ครับอันนี้สาวกึม
สบายดีอ้ายสบายดี
ครับ ครับผม อันนี้
สาวกึม
แม่อ้วนพากินครับ
ช่องไม่อ้วนค่ะ
ครับ พาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันครับ มากินข้าวนำกัน พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาก็
ดีใจหลายเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นพามาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันปลื้ม
บ่ได้
ใจเนาะ
มีหยังดอกครับก็เป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดี
แม่นนะพี่น้องมากินด้วยกัน
พี่น้องไทยลาวเฮาก็ได้บ่ได้ว่า เพิ่นว่าตัวดอกครับ การช่วยเหลือเจือจุนกันเป็นเรื่องปกติที่คนเฮาพึงทำได้ครับ
แม่นแม่นอ้าย
บ่แม่นว่าเฮาสิไปเลือก
แม่นแม่น
ครับ การช่วยเหลือเจือจุนกันเป็นเรื่องของคนที่ พอทำได้ให้ซอยกันครับ มันบ่ได้เหลือบางก็แรงก็บ่ใช่ปัญหาครับ
โดย
ให้เป็นคิดเป็นการ
ลองซิมมึงได้ก่อย
นั่นมากกว่าครับ
กินเป็นไหมไม่กิน
ครับ
บ่าวไพมีกินก้อยเป็นบ่น้อเนาะ
ดิบเนาะเอื้อเนาะเอากินกินกิน
ครับ นี่ครับ
ก้อยแซ่บๆเด้อ
อันนี้เป็นร้านลาบร้านหนึ่งเด้อเมืองขอนแก่นครับ ร้านดังเลยล่ะ แต่บ่บอกว่าร้านใด <laughs> ช่องนี้ปิดไว้ครับ ครับช่องนี้ปิดไว้ครับ มากินนำกันครับ
นี่เป็นปิ้งงัว
ทุกคน ครับ
ปิ้งงัว อร่อยมาก
อันนี้บ่าวไม่พามีเนาะ
โดยแม่นแล้วพี่น้อง
ครับผมนี่ครับเพิ่นมาธุระทางเมืองไทยก็เลยฮู้จักกันก็เลยแวะมาทักทายกันครับ
แม่น เพราะว่าเอื้อยเพิ่นติดตามเนาะแล้วก็อ้ายเพิ่นเบิ่งแต่โดนแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับ เพิ่นติดตามตัวตั้งหลายปีแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะมื้อนี้มาพ้อกันเนาะ
ครับ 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 ครับ
ขอบ
ครับ ครับ
คุณหลายๆอ้ายโดย
ครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานั่นแหละครับ ผมเพิ่นก็มีช่องของเพิ่นด้วยกันแล้วผมก็นำว่าได้ถามอยู่ว่าช่องเราช่องไหนแน่ เพราะว่าเพิ่นกับผู้ติดตามหลายแล้วละ อันของผมช่องร้านเจริญกลอนขอนแก่นหัวตะมีผู้ติดตามแค่พันกว่าคนหนึ่ง
โดยแล้วก็มีติดผู้ติดตามใน
ครับบ่ทันผ่านจ้อย <laughs> ครับ
เดี๋ยวจะผ่านคลิปนี้แหละฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ไปติดตามเบิ่งเพิ่นได้อพี่น้องเด้อกำลังใจเพิ่นเนี่ย
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ร้านเจริญกรขอนแก่นเนาะ
ครับผมร้านเจริญกลอนขอนแก่นซ่อมกลอนประตูกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนี่แหละครับ
โดยก็ฝาก
ครับผม
FC นะฮะ
ครับ
ผู้อยู่ใกล้ขอนแก่นอุดหนุนเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
ครับ แวะมาใช้บริการได้ครับ บริการเป็นกันเอง
โดย
ครับผม สวัสดีครับ
ก็น่าฮัก โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขึ้น
ครับผม